วันนี้จ่าจะพาไปดูนะครับ M151 A2 Limousine ด้วยฝีมือการดัดแปลงและซ่อมแซมโดยกองโรงงานซ่อมสร้างยุทโธปกรณ์สายสรรพาวุธของเรานะครับ มาให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับ ทางกองโรงงานนะครับได้นำ M151 ที่ชำรุดรอจำหน่ายนะครับทำการดัดแปลงให้บรรทุกผู้โดยสารได้ถึง 10 คนใช้ในการต้อนรับคณะผู้บังคับบัญชาในการตรวจเยี่ยมหน่วยและกิจกรรมของกองทัพบกถึงการเดินทางดูงานภายในหน่วยนะครับเพื่อความสะดวกในการขึ้นลงรถตัวรถนะครับใช้พื้นฐานของรยบ M151 ซึ่งง่ายต่อการดัดแปลงนะครับและช่างของเราก็คุ้นเคยดีอยู่แล้วเป็นฐานในการดำเนินงานนะครับโดยนำมาตัดหัวรถและท้ายรถมาต่อกับโครงรถนะครับพื้นรถและเพลาส่งกำลังกลางนะครับมีการสร้างขึ้นมาใหม่สร้างห้องโดยสารพร้อมที่คุมหลังคาขึ้นที่กองโรงงานนะครับทางกองโรงงานแจ้งว่ามีทั้งหมดนะครับ3คันยังไงกันบ้างล่ะครับกับฝีมือการซ่อมแซมและดัดแปลงของทหารไทยเราของเหล่านี้นะครับก็ช่วยประหยัดงบประมาณในการจัดหาจัดซื้อได้เยอะเลยทีเดียวไปมาๆนะครับมันจะมีที่เดียวในโลกได้ซ้ำไปมีความคิดเห็นจากนะครับทุกท่านนะครับมีความคิดเห็นเป็นอย่างไรคอมเมนต์กันมาได้นะครับสวัสดีครับ